สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วถ้าเช่นนั้นกว่าจะเตรียมอาหารพร้อมคงใช้เวลาสักครู่ทุกท่านจะแช่น้ำร้อนชำระล้างสิ่งสกปรกก่อนไหมครับแน่นอนว่าเราก็เตรียมห้องพักไว้พร้อมแล้วเช่นกันเชิญพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยครับริกุรุโดะกล่าวเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ฟังดังนั้นต่างแสดงสีหน้าไม่เข้าใจอาณาจักรอินกราเซียมีธรรมเนียมการแช่น้ำร้อนพวกเขาคงรู้จักความหมายของคำนั้นและพวกฮินาตะเคยใช้บริการที่พักแรมบนถนนสายหลักที่นั่นก็มีอ่างน้ำร้อนเหมือนกันพวกเขาคงไม่นึกไม่ฝันว่าอสูรจะมีอ่างน้ำร้อนด้วยฮึประหลาดใจกันซะให้พอถึงจะเป็นการอวดแต่อย่างไรเสียอ่างน้ำร้อนของประเทศนี้ทำดีกว่าของเมืองหลวงในอาณาจักรอีกนะแทนที่จะเรียกว่าอ่างน้ำร้อนมันคือบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติต่างหากมีทั้งบ่อแช่ขนาดใหญ่แล้วก็บ่อน้ำร้อนกลางแจ้งที่พวกริมุรุภูมิใจริมุรุได้สร้างบ่อน้ำร้อนแบบต่างๆเอาไว้เหมือนเมืองบ่อน้ำร้อนธรรมชาติแถมยังเป็นการโฆษณาที่ดีด้วยเลยอยากให้พวกเขาค่อยๆคลายความเหนื่อยล้ากันในนั้นที่เหลือคือเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าของพวกเขาเปื้อนและฉีกขาดจากการทำศึกอันหนักหน่วงไหนๆก็ไหนๆแล้วริมุรุก็คิดว่าจะใช้นี่เป็นการโฆษณาประเทศเทมเพสของเราแล้วกันให้เตรียมชุดจิเบผลิตจากผ้าป่านที่เทมเพสพัฒนาล่าสุดไว้ดีกว่าสำหรับผู้หญิงก็มีชุดยูกะตะด้วยจะได้เลือกได้หลายๆแบบดูเหมือนริมุรุไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นเพราะว่าชูนาได้จัดเตรียมชุดไว้ทั้งหมดแล้วริมุรุก็กล่าวว่าเอาล่ะทุกคนขอให้เพลิดเพลินกับบ่อน้ำร้อนอันน่าภาคภูมิของประเทศเราบ่อน้ำพุร้อนเป็นบ่อธรรมชาติต่อตรงมาจากต้นน้ำมีฤทธิ์คลายความเหนื่อยล้าพร้อมทั้งเปี่ยมด้วยคุณสมบัติบำรุงผิวริมุรุกล่าวโฆษณาอีกหน่อยแล้วลูมินัสก็ติดเบ็ดลูมินัสก็กล่าวขึ้นว่าโฮ่บ่อน้ำร้อนเช่นนั้นหรือสรรพคุณบำรุงผิวฟังดูน่าสนใจไม่ใช่น้อยคงจะเตรียมห้องอาบน้ำส่วนตัวชั้นยอดที่สุดในประเทศนี้ไว้ให้ข้าใช่แล้วหรือไม่ถึงจะฟังดูงงๆแต่สรุปคือในโลกแห่งนี้การต้มน้ำแช่ตัวในอ่างน้ำร้อนไม่ได้เป็นสิ่งทั่วไปมีแต่ชนชั้นสูงในประเทศใหญ่ๆที่มีชาวต่างโลกอาศัยอยู่จำนวนมากเท่านั้นที่จะสามารถครอบครองบ่อน้ำร้อนส่วนตัวในฐานะสิ่งของหรูหราได้ที่อาศัยส่วนตัวในประเทศของริมุรุติดตั้งอ่างอาบน้ำไว้เป็นปกติแล้วริมุรุก็ลืมคิดไปลูมินัสคงจินตนาการถึงบ่อน้ำร้อนส่วนตัวแบบที่ราชวงศ์ชั้นสูงใช้กันแต่น่าเสียดายที่เทมเพสไม่มีอะไรแบบนั้นถ้าพาลูมินัสไปใช้อ่างน้ำร้อนในบ้านประชาชนก็ไม่รู้จะบันดาลโทสะขนาดไหนดังนั้นริมุรุจึงเลือกที่จะแก้ไขความเข้าใจผิดของลูมินัสริมุรุก็กล่าวว่าไม่หรอกมันเป็นบ่อน้ำร้อนแบบแช่หลายคนนะแน่นอนว่าแยกบ่อชายกับหญิงไว้แต่ถ้าต้องการเราก็มีบ่อรวมเหมือนกันนะริมุรุกล่าวเช่นนั้นเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดของลูมินัสให้ถูกต้องแต่คนที่มีปฏิกิริยากลับเป็นอีกพวกหนึ่งเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ชายตั้งแต่อาโนลงไป มองริมุรุด้วยสายตาที่ประกายวาววับฮู้ฮู้ฮู้ดูเหมือนว่าพวกเขาก็สนใจบ่อน้ำร้อนรวมสุดๆเหมือนกันสินะงั้นถ้าสนใจก็ขอเชิญทางนี้เลยครับริมุรุเอ่ยค้างไว้แล้วปิดปากเงียบเพราะรู้สึกถึงสายตาเย็นเฉียบของฮินาตะไม่ได้สินะครับริมุรุคิดในใจเช่นนั้นฮินาตะก็กล่าวว่าท่านลูมินัสเราไปบ่อหญิงกันเถอะค่ะดิฉันก็ไม่ได้แช่น้ำพุร้อนมานานแล้วเหมือนกันตั้งตาคอยมากเลยค่ะหากฮินาตะว่าเช่นนั้นก็ช่วยไม่ได้อุตส่าห์นึกว่าจะได้แช่น้ำกับฮินาตะและลูมินัสแต่คงไม่มีหวังแล้วถึงแม้ริมุรุจะใช้กลอุบายเพื่อที่จะหลอกล่อไปลงบ่อน้ำพุร้อนกับพวกลูมินัสและฮินาตะก็ตามแต่ริมุรุก็โดนฮินาตะขัดขวางเอาไว้สรุปแล้วคนที่ได้นำทางพวกฮินาตะไปบ่อน้ำพุร้อนก็คือชิออนและสามทหารเสืออาบิดและสเฟียนั่นเองริมุรุนั้นอุตส่าห์คาดหวังที่จะได้ชมร่างเปลือยแสนงามของฮินาตะแท้ๆโอกาสหายากในชีวิตได้หายลับไปซะแล้วริมุรุยอมรับความพ่ายแพ้และฝากให้ชิออนนำทางทั้งน้ำตาริมุรุปรับอารมณ์ใหม่แล้วหันไปทางพวกเบนิมารุบ่อน้ำพุร้อนที่ทุกคนช่วยกันสร้างนั้นแม้แต่เบนิมารุเองก็ชื่นชอบบางครั้งแช่น้ำกับทุกคนก็ไม่เลวเหมือนกันริมุรุคิดเช่นนั้นฮ่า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 งั้นริมุรุจะถูหลังให้ข้าไหมเวโดล่าเอ่ยถามริมุรุทำไมฉันต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยเล่าริมุรุตอบกลับแบบไม่ต้องคิดริมุรุเดินนำขบวนพาทุกคนไปบ่อน้ำพุร้อนอัศวินศักดิ์สิทธิ์มีสัดส่วนผู้ชายอยู่มากเกือบ100 คนแต่หากเป็นโรงอาบน้ำใหญ่ของประเทศเราก็น่าจะไหวถ้ามีแค่บ่อเดียวคนคงเต็มแต่เทมเพสนั้นได้แบ่งไว้หลายบ่อจึงตัดสินใจพาทุกคนไปด้วยกันริมุรุสัมผัสได้ถึงบรรยากาศตื่นเต้นดูท่าทุกคนเองก็ตั้งหน้าตั้งตาจะแช่น้ำเช่นกันจะดีร้ายยังไงริมุรุก็อยากให้พวกเขาทึ่งในความพิเศษของบ่อน้ำพุร้อนริมุรุเดินไปพลางคิดแบบนั้นแล้วบังเอิญเจอเข้ากับชูนะกลางทางข้าเตรียมชุดสำหรับเปลี่ยนไว้แล้วนะคะว่าแต่ท่านริมุรุทำไมถึงไปกับพวกทุกท่านล่ะคะชูนะถามอย่างอ่อนโยนแต่แววตาคู่นั้นไม่ได้ยิ้มเลยแม้แต่น้อยริมุรุบอกกับชูนะว่าเขาตั้งใจจะแช่น้ำร้อนกับทุกคนพอริมุรุตอบแบบนั้นชูนะก็ยิ้มแย้มอย่างน่ารักน่าเอ็นดูแต่ริมุรุรู้สึกในใจว่าเธอกำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอยู่หรือเปล่านะจากนั้นชูนะก็บอกว่าหมายความว่ายังไงหรือคะเธอทอดสายตามองไปรอบๆแล้วก็มาอยู่ที่เบนิมารุกับโซเอพอดีเป๊ะชูนะก็กล่าวขึ้นว่าท่านริมุรุมีธุระเล็กน้อยจึงไปกับทุกท่านไม่ได้ค่ะส่วนท่านพี่กับโซเอหลังจากนี้มีเรื่องจะพูดด้วยค่ะเบนิมารุกับโซเอนิ่งเงียบต่อหน้าแรงกดดันของชูนะไม่รู้ว่าทำไมแต่ดูเหมือนพวกเขาจะตัดสินว่าอย่าต่อกรกับโทสะของชูนะดีกว่าส่วนริมุรุนั้นได้แช่อ่างน้ำร้อนในบ้านตัวเองที่อยู่ห่างออกไปไม่เข้าใจเลยจริงๆอะไรที่ขัดใจชูนะกันแน่แม้ในใจของริมุรุจะมีข้อสงสัยแต่ริมุรุก็ถูกชูนะเร่งแล้วไปจากที่นั่นริมุรุนั้นอาบน้ำเสร็จอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็ตัดสินใจว่าจะไปตรวจสถานการณ์การเตรียมงานเลี้ยงล่วงหน้าสถานที่ก็คืออาคารสำหรับงานฉลองที่เทมเพสแห่งนี้มีงานเลี้ยงเยอะมากจึงเตรียมสถานที่เอาไว้ เป็นอาคารที่สร้างอย่างเร่งรีบ สร้างเสร็จแบบสดๆร้อนๆ หน้าตาของสถานที่แห่งนี้คือโดมรูปวงกลม เมื่อเข้าไปข้างในจะพบพื้นที่โล่งที่ปูเสื่อทาทามิไว้ ใช้ควบเป็นศูนย์อพยพในยามฉุกเฉินได้ด้วย จึงสามารถจุคนได้จำนวนมาก เนื่องจากพื้นที่ใหญ่มากเกินไป โครงสร้างสำหรับสิ่งก่อสร้างที่แห่งนี้จึงเป็นโครงเหล็ก เมื่อเวลาผ่านไป คาดว่าโครงเหล็กนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นคุณสมบัติโลหะเวท มองในมุมนี้แล้วเป็นประเทศที่ได้เปรียบสุดๆไปเลย เพราะอย่างไรแล้ว ประเทศนี้ก็มีมนุษย์มารที่มีแก่นเวทเต็มเปี่ยมอยู่มากมาย ระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้น อาหารก็ได้ขนมาจัดวางบนโต๊ะเตี้ยทานอาหารแบบญี่ปุ่น ชามค่อนข้างประณีตราวกับมาจากที่พักระดับสูง ก่อนหน้านี้นั้น ตอนที่ริมุรุว่างๆ เขาได้เอาดินเหนียวมาปั้น แล้วเผาให้เป็นถ้วย พวกเด็กๆเหล่าอสูรเลยเริ่มเลียนแบบ นั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้น ที่ตอนนี้มีผลงานมากพอสมควร จริงจังถึงขนาดที่ว่ามีการทาน้ำสมุนไพรเพื่อเติมสีลงไปด้วย อีกทั้งพวกเขายังขุดหินแร่แปลกๆมาผสมกับดินเหนียว รวมทั้งมีผลงานชั้นดีที่มีสีสันสดใสอีกด้วย แต่ละบ้านจะใช้ชามที่พวกเด็กๆนั้นทำขึ้นเอง โต๊ะเตี้ยทานอาหารที่ขนมาก็เป็นงานฝีมือประณีตเช่นเดียวกัน ประณีตชนิดที่ว่าแต่ละตัวมีเพียงหนึ่งเดียวในโลก ริมุรุให้โดสร้างขึ้นโดยใช้ส่วนที่เหลือจากไม้แปรรูป ซึ่งพวกเด็กๆก็เลียนแบบตามเช่นกัน ตอนนี้มีการจัดให้มีชั่วโมงงานฝีมือเป็นส่วนหนึ่งของการละเล่นแล้ว จะเห็นได้ว่าบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติจนถึงภาชนะใส่อาหาร สะท้อนรสนิยมของริมุรุอยู่ทั่วไปหมด พอคิดถึงตอนแรกที่ริมุรุกินหญ้าแล้ว นับว่ามีความเป็นอยู่ที่สุขสบายจนนึกไม่ถึงเลยทีเดียว แถมตอนนี้ริมุรุก็สนุกกับการชิมรสชาติได้แล้วด้วย คงเป็นเพราะคิดว่าทำเพื่อตัวเองนี่แหละเขาถึงได้พยายาม อาหารวันนี้คือเทมปุระ หน้าตาอาหารสมบูรณ์แบบรสชาติก็สุดยอด นี่คือฝีมือของหัวหน้าเชฟวันนี้ ชูนะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไม่ใช่ชิออนโดยเด็ดขาด ในกรณีของชิออนนั้น แค่หน้าตาอาหารก็ไม่ผ่านแล้ว ถึงจะมีความสามารถของ unique skill ผู้เฉือนผ่า หรือนักปรุงอาหารก็ตาม แต่คงจะให้ทำอาหารของทุกคนไม่ได้ เทมปุระนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ริมุรุให้ชูนะดูความทรงจำและพัฒนาวิธีการทำทีละนิด นอกจากนี้ยังมีเมนูที่มิริมเองก็ชื่นชอบอีกด้วย นั่นก็คือคาราอาเกะ แฮมเบอร์เกอร์ สเต็ก โคล็อกเกะ และกุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอด ริมุรุไม่ถนัดการทำอาหาร เลยอธิบายความแตกต่างระหว่างเทมปุระกับกุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอดได้ยาก ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือห่อกุ้งด้วยการชุบกับวัตถุดิบหนึ่งแล้วนำไปทอดในน้ำมัน ความแตกต่างของวัตถุดิบที่ใช้ห่อจะทำให้สัมผัสและรสชาติต่างกันอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีความต่างในวิธีการทอดด้วย การทำอาหารขึ้นใหม่ จากความทรงจำของรสชาติและหน้าตาอาหาร ความจำที่เลือนลางของริมุรุนั้นทำได้ลำบากกว่าที่คิดมาก พวกริมุรุทำมันขึ้นมาด้วยความเหนื่อยยาก นี่คืออาหารที่กำเนิดใหม่ได้ด้วยความภาคเพียรของชูนะ ที่อาณาจักรอินกราเซียเองก็มีอาหารที่อร่อยไม่เบาอยู่มากมาย แต่ไม่มีอาหารแบบญี่ปุ่นเลย อาหารที่จอมมารกีเคยเตรียมให้ก็เป็นอาหาร food court แบบตะวันตก อาหารญี่ปุ่นคงหาได้ยาก นี่เป็นเหตุผลข้อหนึ่ง นานาประเทศฝั่งตะวันตก มีประเทศที่ติดทะเลน้อย การขนถ่ายความอุดมสมบูรณ์จากท้องทะเลจึงมีไม่มาก เพราะการรักษาความสดไว้ด้วยเวทมนต์มีค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาล แม้จะมีเชฟชาวต่างโลกที่เกิดในญี่ปุ่นก็ตาม ถ้าไม่มีวัตถุดิบก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี จะว่าไปแล้วคุณโยชิดะก็เคยอดควรว่ามีเหล้าน้อยชนิด เลยมีเค้กหลายแบบที่ทำออกมาได้ยาก พอริมุรุเสนอว่าจะเตรียมเหล้าไว้ให้ เธอก็ตื่นเต้นดีใจยกใหญ่ พอคิดแบบนั้นแล้วคงเข้าใจได้ว่าริมุรุโชคดีขนาดไหน ถึงจะมีความรู้ แต่การทำอาหารขึ้นใหม่ในเวลาวันสองวันก็เป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่นนั้นรวบรวมวัตถุดิบได้ยากเย็นยิ่ง เดิมทีแล้วพวกริมุรุก็ไปถึงทะเล ตกปลาจำนวนมากเพื่อมาทำสิ่งที่คล้ายกับปลาโอตากแห้ง พอพวกริมุรุคิดวิธีการขนย้าย โดยรักษาความสดด้วย skill เคลื่อนย้ายผ่านมิติ จึงสามารถจัดหาวัตถุดิบต่างๆ ได้ในที่สุด ริมุรุคิดว่าต่อไปเขาอยากสร้างวิธีขนย้ายแบบไม่ต้องพึ่งพา skill นั่นก็เป็นงานหลักหลังจากนี้ การกินของที่นี่คือที่สุดของวัฒนธรรม วัฒนธรรมของประเทศที่ไม่ได้รุ่งเรืองด้านวัฒนธรรมอาหารสำหรับริมุรุมันไม่มีความหมาย เพราะริมุรุคิดว่าในปัจจัยสี่นั้นอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถึงมันจะแล้วแต่คนก็เถอะ ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงทุ่มเทอย่างเปล่าประโยชน์ไปกับการพัฒนาอาหารหลายๆ แบบ ส่วนวัตถุดิบประเภทข้าวสาลีหาได้ง่ายกว่าที่คิด ริมุรุเคยเห็นขนมปังขาวที่เมืองหลวงของอาณาจักรอิงกาเซียด้วย ดูเหมือนจะเป็นของกินในชีวิตประจำวันสำหรับคนรวย ดังนั้นแค่เรียนรู้วิธีการทำประเทศเทมเพก็ผลิตสำเร็จได้อย่างสบายๆ เมื่อเทียบกับอย่างอื่น ปัญหาในตอนนี้คือข้าวขาว จนบัดนี้พวกริมุรุก็ยังไม่สามารถปรับปรุงจนได้รสชาติที่ยอมรับได้ เมื่อเทียบกับข้าวญี่ปุ่น ที่ลงแรงลงเวลาปรับปรุงสายพันธุ์มาตั้งแต่โบราณ จะอย่างไรคุณภาพก็ด้อยกว่า มันก็เป็นอย่างนั้นแหละริมุรุไม่คิดว่ามันจะง่ายดายขนาดนั้น พวกริมุรุใช้เวทมนต์ทำให้ข้าวเติบโต การเก็บเกี่ยวจึงรวดเร็ว แต่ถึงอย่างไรการพัฒนาข้าวในฤดูหนาวก็ยากเย็นแสนเข็ญ ปัจจุบันพวกริมุรุมีที่นาปลูกข้าวจำนวนน้อยไว้ในห้องที่ถูกควบคุมอยู่ กว่าจะสำเร็จผลก็คงใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง อันที่จริงก็มีมาตรการแก้ไขอยู่ พอถามอาจารย์ลาฟาเอลว่ามีวิธีดีๆ หรือเปล่า อาจารย์ลาฟาเอลก็ทำเฉย คำตอบอย่างง่ายๆที่อาจารย์ตอบคือ การใช้ skill นักปรุงอาหารของชิออนทำการปรับแก้รสชาตินั่นเอง การปรับปรุงสายพันธุ์ก็จะประสบผลสำเร็จโดยง่ายดายเพราะสามารถปรับแก้ผลลัพธ์ได้ แต่ว่านั่นจะเป็นยังไง วิธีแบบนั้นไม่น่าจะได้รับการยอมรับและยังนอกรีตอีกด้วย แต่ริมุรุมาพูดเอาป่านนี้ก็สายเกินไปแล้ว ตอนที่เขาทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาก็เล่นใช้ skill แบบเต็มที่เหมือนกัน เพราะความอยากอาหารมาก่อนสำนึกถูกผิดเสมอ จะใช้พลังของชิออนเก็บเกี่ยวทุกครั้งก็ไม่ได้ ดังนั้นการวิจัยเลยต้องดำเนินต่อไป แต่ว่าแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลักๆคือแค่ส่วนที่ริมุรุกินเท่านั้นที่จะต้องใช้ skill ของชิออนเพื่อจะเตรียมเป็นข้าวแสนอร่อยชิออนเองก็ยินดีให้ความร่วมมือข้าวที่จะได้ส่งต่อไปให้ชูนะจัดการในวันสำคัญต่างๆเช่นวันครอบครัวครั้งนี้ก็ถือว่าพิเศษจอมาลูมินัสก็อยู่ด้วยริมุรุเลยจะทุ่มทุนจัดให้อลังการทั้งเป็นการแสดงให้รู้ถึงความเป็นประโยชน์ของประเทศเทมเพสเพื่อทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีในภายภาคหน้าหลักการก็คือไม้อ่อนไม้แข็งถ้าได้รับการปฏิบัติอย่างสุภาพจากอีกฝ่ายที่เดิมทีไม่ได้คิดดีด้วยภาพลักษณ์ก็จะดูดีขึ้นกว่าปกติเหมือนกับอันธพาลที่พอทำเรื่องดีๆบางครั้งก็ดูดีขึ้นมาแบบสุดๆพวกเขาเองหากได้ชิมอาหารอร่อยๆอาจจะเปลี่ยนท่าทีแบบปุ๊บปั๊บก็เป็นได้เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์คงไม่ใจอ่อนขนาดนั้นแต่ถึงกระนั้นนี่ก็เป็นวิธีการที่แม้จะโบราณค่ำคึกแต่มีประสิทธิภาพอย่างมากงานเลี้ยงกลางคืนครั้งนี้จึงจัดสำรับอาหารหรูหราโดยมีแผนเฉพาะหน้าแบบนั้นแต่ก็เอาเถอะเรื่องข้าวขาวเป็นความยึดติดของริมุรุที่เป็นคนญี่ปุ่นอาจจะไม่ถูกปากเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คนละโลกก็ได้ยกเว้นแต่ฮินาตะนะเพราะเธอคงจะชอบข้าวขาวเหมือนกับริมุรุเพราะมาจากโลกเดียวกันขณะตอนที่ริมุรุได้กินหลังจากห่างหายมานานเขายังรู้สึกมีความสุขสุดๆส่วนเทมปุระนั้นร้อยทั้งร้อยก็คงจะบอกว่าอร่อยทั้งนักผจญภัยและพวกพ่อค้าต่างก็ชื่นชมอันที่จริงยังเป็นของโปรดของเบนิมารุอีกด้วยโลกใบนี้ค่อนข้างให้การยอมรับพอสมควรคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้นอาหารก็เสิร์ฟจนครบที่เหลือก็แค่รอเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์แช่น้ำร้อนเสร็จที่นั่งทานอาหารถูกเรียงเป็นรูปตัวยูมีที่นั่งพิเศษสำหรับ3คนริมุรุอยู่ตรงกลางเวโดล่ากับลูมินัสนั่งทางซ้ายขวาจากที่นั่งตรงนี้จะมองเห็นทุกคนได้ที่นั่งถูกจัดให้เหล่าผู้บริหารเมืองของเทมเพสกับเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์หันหน้าเข้าหากันเพราะงานเลี้ยงครั้งนี้มีนัยยะเป็นงานเลี้ยงกระชับมิตรด้วยพวกเขาจึงจัดการให้เห็นหน้ากันและกันจากนั้นเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกนำทางมาถึงอาคารจัดงานฉลองเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่แช่น้ำร้อนเสร็จสวมใส่ชุดยูกะตะและชุดจินเบที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้ทั้งที่เป็นชุดที่ไม่คุ้นเคยแต่พอลองสัมผัสความสวมใส่สบายแล้วพวกเขาก็มีท่าทางถูกใจชุดพวกนี้ใส่สบายพอๆกับชุดวอร์มและยังใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยจะว่าเป็นชุดปกติหรือไงดีมันเหมาะสุดๆสำหรับการใส่อยู่ในห้องเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ถูกเชิญมาถึงที่นั่งด้วยท่าทางดูกล้าๆกลัวๆเหมือนว่าพวกเขาจะสับสนที่ไม่มีโต๊ะสูงกับเก้าอี้และก่อนหน้านั้นก็ดูงุนงงกับการเดินเท้าเปล่าบนเสื่อทาทามิเพราะว่าวัฒนธรรมต่างกันจะสับสนก็ไม่แปลกพวกกอบลีน่าที่นำทางแขกมามีอากับกิริยาเป็นธรรมชาติไร้ซึ่งความประมาชำนาญจนน่าตกใจคงจะเป็นอานิสงส์ของการศึกษาจากเบสเตอร์แท้ๆความจริงข้อนี้คงน่าประหลาดใจสำหรับเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์เช่นกันริมุรุมองบรรยากาศที่น่าอึดอัดผู้ที่อยู่หัวแถวนั้นคือลูมินัสเธอเดินมานั่งข้างริมุรุที่รออยู่ตรงที่นั่งพิเศษด้วยกิริยามารยาทที่แช่มช้อยงดงามผู้ที่ตามมาคงจะเป็นลุอิเขาหน้าตาเหมือนโลอิที่เคยทำหน้าที่จอมมารอย่างกับแกะดูมีภูมิฐานสมฐานะพระสันตะปาปา ต่อมาลำดับที่ 3 คือฮินาตะ ทันทีที่ฮินาตะนั่งลงก็มองริมุรุเหมือนตัดสินใจได้ จากนั้นเธอก็กล่าวว่าฉันสร้างความเดือดร้อนให้คุณไว้มากมาย ขออภัยจากใจจริง จะครั้งก่อนหรือครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่ฉันตัดสินใจกระทำเอง ไม่ใช่ทั้งคำสั่งของท่านลูมินัส รวมถึงไม่ใช่ความรับผิดชอบของพวกลูกน้อง ถึงจะไม่คิดว่านายจะให้อภัยก็ตาม พอฮินาตะกล่าวเช่นนั้น ริมุรุก็ลนลานพร้อมกับห้ามฮินาตะที่พยายามก้มศีรษะให้แก่เขา ครั้งก่อนก็ว่าไปอย่าง แต่ครั้งนี้เป็นความเข้าใจผิด คนที่บงการอยู่เบื้องหลังคือวันทั้ง7ซึ่งลูมินัสตัดสินโทษไปแล้ว ส่วนทางอาณาจักรฟามุสก็ดูเหมือนดิอาโบจะจัดการไปแล้ว ริมุรุเองก็ไม่มีเจตนาจะทำให้เป็นปัญหาไปมากกว่านี้ ริมุรุหยุดฮินาตะที่คิดแบบนั้น แล้วก็รู้สึกถึงสิ่งที่ไม่ธรรมดา ชุดยูกาตะของฮินาตะนั้นแหวกออก เผยให้เห็นเนินเขาแฝดอันเรียบเนียน ผิวที่แช่น้ำร้อนมาของเธอ มีสีสันอ่อนๆเย้ายวนยิ่งนัก ริมุรุไม่ได้ตั้งใจจะดู เพียงแต่มันถูกจังหวะจนน่ากลัว หรือว่านี่จะเป็นพลังของอาจารย์ลาฟาเอลหรือครับ ริมุรุคิดเช่นนั้นคำตอบไม่ใช่ มีคำตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาไร้หัวใจ แต่เรื่องนั้นตอนนี้จะเป็นยังไงก็ช่าง ไม่ได้การ หัวใจแห่งการผจญภัยกำลังเอ่อล้นด้วยความสู้ซ่า ทั้งที่จริงๆแล้วนี่คือ ตอนที่เจ้าลูกชายจะตื่นขึ้นปึงปัง แต่ช่างน่าเสียดายที่ริมุรุสูญเสียเขาไปแล้วทว่านั่นมันช่วยไม่ได้ เพราะลูกผู้ชายคือสิ่งมีชีวิตที่จะต้องไม่ลืมหัวใจแห่งการผจญภัย ในเวลาแบบนี้ดีจริงๆที่มีร่างกายที่เลือดกำเดาไม่ไหล ว่าแต่ชุดยูกาตะนี่มันสุดยอดมาก พลังทำลายล้างเหลือเชื่อ ผู้หญิงที่เพิ่งอาบน้ำร้อนเสร็จกับชุดยูกาตะเนี่ยแข็งแกร่งสุดๆ หากเป็นสาวสวยอย่างฮินาตะ ผลลัพธ์ของการรวมกันนี้ก็ยิ่งเป็นที่ประจักษ์ แพ้แล้วผมแพ้แล้วล่ะ แพ้ราบคาบเลย ริมุรุคิดเช่นนั้น จะยกโทษให้ทุกอย่างเลย ไม่สิ ริมุรุยกโทษให้ไปเรียบร้อยแล้ว ทันใดนั้นชูนะก็ถามริมุรุว่าท่านริมุรุมองตรงไหนอยู่หรือคะ ชูนะเธอเรียกริมุรุออกมาแบบนั้น เธอหยุดมือที่กำลังยกอาหารอยู่ แล้วมองริมุรุด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทำไมกันนะ ทั้งที่เป็นเสียงที่อ่อนโยนแท้ๆ แต่กลับรู้สึกเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง นั่นคือความรู้สึกของริมุรุ ริมุรุรีบพูดกลบเกลื่อน ฮินาตะเผยสีหน้าเหมือนงุนงงอยู่ชั่วขณะกับคำกล่าวของริมุรุ แล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้พูดกันถึงเรื่องพยายามเป็นมิตรกับมนุษย์ ถึงอย่างนั้นพวกชิออนกับพวกโยมิกาเอริกลุ่มนักสู้สีม่วงก็เคยถูกมนุษย์สังหารมาแล้วครั้งหนึ่ง พวกเขาจึงไม่คิดเชื่อใจมนุษย์ง่ายๆ ส่วนเหล่ามนุษย์ก็ขี้ระแวงตามนิสัย เพราะพวกเขาไม่รู้ใจจริงของอีกฝ่าย แถมอสูรที่เจ้าเล่ห์ก็มีอยู่จำนวนไม่น้อย ผู้ปกป้องเมืองมนุษย์จะถูกหลอกก็ไม่ได้ การพูดคุยจะเป็นก้าวแรกของการเข้าใจกัน แต่ก็เป็นการสื่อสารที่อันตราย เสี่ยงที่จะถูกใช้คำพูดสาบานผูกมัดวิญญาณอีกต่างหาก ดังนั้นริมุรุจึงขอแค่ว่าหากไม่ตัดสินว่าอสูรทุกตนคือความชั่วร้าย แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับเหล่าอสูรแล้ว ฮินาตะก็บอกว่าเข้าใจแล้ว จากนั้นเธอก็หันไปหาลูมินัสแล้วกล่าวว่า หากเราจะห้ามการพิพากษาอสูรในฐานะความชั่วร้ายจะได้หรือเปล่าคะท่านลูมินัส ลูมินัสก็ตอบว่าเรื่องขี้ปะติ๋วพันนั้นจะเป็นอย่างไรข้าไม่สนใจ เพียงแต่ว่า ข้าจะไม่ให้อภัยต่อความกังขาในศรัทธาที่มีต่อข้านะ ดูเหมือนว่าลูมินัสเองก็ยอมรับ ในเมื่อจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์บลูเบเลียสถือกำเนิดบนความศรัทธาต่อลูมินัสหากปล่อยให้มีความกังขาเกิดขึ้นรากฐานก็จะสั่นคลอน แถมเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลใหญ่หลวงต่อนานาประเทศฝั่งตะวันตกด้วย ถึงฮินาตะจะรอบคอบก็คงไม่แปลกละมั้ง ฝ่ายเจ้าตัวลูมินัสเสียอีกที่ริมุรุคิดว่าไม่ค่อยเห็นความสำคัญอิทธิพลของตัวเองเท่าไหร่ แม้ปากจะบอกว่าไม่ให้อภัย แต่ก็ดูให้ความรู้สึกว่าเรื่องนั้นจะเป็นยังไงก็ช่าง ไม่แน่บางทีลูมินัสอาจจะถูกบูชาในฐานะเทพี โดยที่เจ้าตัวไม่ต้องการเลยก็เป็นได้ริมุรุอาจจะคิดมากไปเอง แต่ก็เหมือนว่าการปกครองทั้งหมดจะให้เป็นหน้าที่ของพระสันตะปาปาลูอีทั้งหมด ส่วนเรื่องยิบย่อยทั้งหมดก็ให้ฮินาตะทำ เรื่องที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ เป็นเพราะวันทั้ง7เคลื่อนไหวแบบลับๆในเบื้องหลัง ไม่แน่ว่าจอมมารโบราณที่ดำรงความเป็นประมุขในฐานะผู้ปกครองเงามืดอย่างยาวนาน อาจจะมีนิสัยขี้รำคาญสุดๆ เรื่องแบบนั้นก็เป็นไปได้ เพราะริมุรุก็เห็นด้วยว่านี่คือสไตล์ เธอเป็นประมุขแต่ไม่ปกครอง ซึ่งริมุรุควรตั้งเป้าไว้ แล้วก็ขอจบตอนที่ 75 เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ